กฎข้อแรกของเงินเลย หามากกว่าใช้ กฎข้อ สอง ถึงจะเป็นเอาเงินเหลือของเราอะไปทำเงินให้กับเรามากยิ่งขึ้น อันนี้ถือเป็นกฎข้อ สอง แต่หลายๆคนอยากจะข้ามไปกฎข้อ สอง เลย แต่ลืมกฎข้อแรก หลายคนบอกว่าเฮ้ยฟังมาเงินต้องหาเงินให้เราตอนที่เรานอนอยู่ แต่ลืมคิดว่าจริงๆกฎข้อแรกคือว่าคุณต้องหาเงินเพียงพอตอนที่คุณตื่นก่อน หลายๆคนหาเงินยังไม่เพียงพอตอนที่เขาตื่นเลย คุณจะมีเงินเก็บเพียงพอในการลงทุนได้ยังไงส่วนกฎข้อแรกครับคือหามากกว่าตัวเองใช้ ถ้าหามากแล้วแต่ใช้มากเกินไปต้องประหยัดขึ้นนะ แต่ถ้าเงินเดือน สองหมื่น อย่างเงี้ย สองหมื่นห้าพัน เงินเก็บไม่มีอยู่แล้ว หาวิธีอื่นในการหาเงินมากขึ้น หลังเลิกงานได้ไหมเสาร์อาทิตย์ได้ไหม หางานอดิเรกได้ไหม เป็นฟรีแลนซ์ได้ไหมส่วนกฎข้อแรกของเงินครับ อย่าลืม อย่าข้ามไปกฎข้อ สอง กฎข้อแรกคือว่าหาเงินมากกว่าที่เราใช้ เนี่ยกฎข้อแรกและกฎข้อ สอง คือเอาเงินเก็บของเราลงทุนในการสร้างเงินเพิ่มให้กับเราอย่าไปห่วงมากเกินไปว่าเราจะหาเงินตอนที่เรานอน แต่ make sure ว่าเราหาเงินเพียงพอตอนที่เราตื่นก่อน